เรื่องมาเฟียขนมหวาน บทที่3เลเบิกเงิน500,000แล้วเอาไปให้ไหมแพร สตายุตัดใจยอมเสียฟอร์มต่อหน้าเลและเดวิด จะให้เขาเป็นพ่อค้าขายขนม เขาพอรับได้ จะให้เขาทำขนมไทยด้วยตัวเอง โดยมีเลลูกน้องจอมเพียรเป็นลูกมือ เขายังพอฝืนใจทำได้ แต่จะให้เขาไปเก็บขยะขายเพื่อหาเงินลงทุน นายสตายุบอกเลยว่ารับไม่ได้500,000ละพี่ เลไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง เสียทั้งศักดิ์ศรีทั้งโอกาสแฝงตัวไปสืบข่าว เดวิดยิ้มมุมปาก แต่แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้สตายุนั่งไม่ติดได้ แล้วจะให้ทำยังไงวะเด รู้ถึงไหนอายถึงนั่น แก้มของสตายุแดงละเลื่อ ทั้งโกรธทั้งอายลูกน้อง แต่ถ้าไม่สู้ก็อายน้องไหม เดี๋ยวพี่ก็โดนด่า หาว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟออีก ไอ้เลหุบปากไปเลย สตายุอยากจะบีบคอเลนัก ไม่รู้ว่าจะตอกย้ำกันไปถึงไหน ใครจะไปคิดว่าเดิมพันที่ผู้หญิงอวดดีคนนั้นตั้งขึ้นจะออกมาอีท่านี้ แล้วตัวเองก็ดันปากไวรับคำท้าทายไปทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่ากฎกติกาเป็นอย่างไรบ้าง เวรกรรมคงตามทัน เพราะสตายุเองก็เคยใช้ไม้นี้เล่นงานคู่อริเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่เดิมพันของเขามันไม่หน่อมแนมแบบนี้ โอ้ยยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม เดวิดเห็นเพื่อนนั่งคอตกก็นึกขำในใจ แต่คิดไปคิดมาก็ดีเหมือนกัน ที่สตายุ เล และตัวเขาเองจะได้เข้าไปสัมผัสกับสังคมที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน คงจะมีอะไรสนุกสนุกใหม่ๆให้ทำอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเขาคงจะต้องให้กำลังใจเพื่อนสักหน่อย แล้วฉันจะช่วย เดวิดบอกพร้อมกับยักคิ้วขวาให้อย่างอารมณ์ดี คนอย่างแกเนี่ยนะจะช่วยฉันทำขนมขาย มันไม่ใช่แค่ขนมปังปิ้งหรือป๊อปคอร์นแต่มันคือขนมไทย ทองหยิบทองหยอด สารพัดทองน่ะ แกทำเป็นหรือไง สตายุทำหน้าไม่เชื่อ เขารู้ดีว่าเดวิดมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบทำอะไรจุกจิกน่ารำคาญ และไม่ชอบสุงสิงกับใครถ้าไม่จำเป็น จะให้มานั่งขูดมะพร้าว ตอกไข่ หรือออดอ้อนลูกค้าน่ะเหรอ ไม่มีทาง เดวิดรีบส่ายหน้าปฏิเสธก่อนที่เพื่อนจะเข้าใจผิด ช่วยคิด ช่วยสืบข่าวไอ้พวกมาเฟียกระจอก ส่วนเรื่องเก็บขยะทำขนม แกรู้ใช่ไหมว่าใครต้องทำ ท้ายประโยคเดวิดหันไปหาเล เลไม่ได้ตกใจกับคำพูดของเดวิดนัก เขาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ก่อนจะพูดอย่างปลงตกว่า ผมรู้ตัวตั้งแต่วันที่พิยุไปรับคำท้าน้องใหม่คนสวยแล้วพี่ สตายุเดินนำหน้าเลและเดวิดเข้าไปยังหมู่บ้านที่ไหมแพรอาศัยอยู่ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพกันชัดๆ สตายุขอเรียกซอยเล็กๆแคบๆที่ประดับประดาด้วยบ้านหลังเก่าๆเล็กๆเรียงชิดติดกันจนแทบจะไม่มีทางให้คนดีๆเดิน แต่มีไว้สำหรับนักเลงหัวไม้เดินก่างนี้ว่าชุมชนแออัดหรือแหล่งซ่องสุมอันธพาลจะเข้าท่ากว่า สาเหตุที่สตายุเดินนำคนสนิททั้งสองไม่ใช่ว่าคันมือคันไม้อยากจะเก็บ ไม่ใช่ว่าคันมือคันไม้อยากจะเก็บขวดขายหรือนั่งขูดมะพร้าวตอกไข่เร็วๆ แต่เป็นเพราะเขาไม่ได้หอบกระเป๋าพะรุงพะรังเหมือนเลและเดวิด ช่วยไม่ได้ในเมื่อสองคนนั้นอยากเห็นดีเห็นงาม และรบเร้าให้เขาย้ายมาอยู่ในดงโจรดงนี้เพื่อจะได้สืบข่าวสำคัญได้สะดวก นี่ก็ไม่รู้ว่าลูกน้องตัวดีทั้งสองคนไปทำอีท่าไหนลุงป้าข้างบ้านของไหมแพรถึงได้ยอมขายบ้านไม้ซอมซ่อให้ในราคาถูกแสนถูกและย้ายออกไปในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เกิดมาไม่เคยหงุดหงิดรำคาญใจเรื่องอะไรขนาดนี้มาก่อน สตายุเดินเตะโน่นเตะนี่อย่างสุดเซ็งมาตลอดทาง เจ็บใจตัวเองนัก ทำไมถึงได้ยอมเก็บเสื้อผ้าเก่าๆเชยๆตามลูกน้องมาง่ายๆแบบนี้ อกข้างซ้ายก็เป็นบ้าเป็นบออะไรของมัน ยิ่งใกล้ถึงบ้านผู้หญิงอวดดีเท่าไหร่ มันก็เต้นผิดจังหวะมากขึ้นเท่านั้น บ้านญาติแกเหรอเล เดวิดลองทักทันทีที่มาถึงหน้าบ้านลุงกับป้าคู่หนึ่ง ที่ถูกเลซื้อมาด้วยเงินไม่กี่บาท ตอนแรกเขาคิดว่ามันถูก แต่พอมาเห็นสภาพแล้วก็ถึงบางอ้อทันที ว่าทำไมเจ้าของบ้านถึงยอมขายให้ และย้ายออกไปในเวลาไม่กี่ชั่วโมง อ้าว ก็พี่เดย์บอกว่าอยากจะทำตัวกลมกลืนกับคนอื่น แล้วก็อยู่ใกล้บ้านน้องไหม ก็นี่ไงห่างกันแค่2ก้าว เลอธิบาย พลางก้าวขาสองก้าวให้เห็นชัดๆ ทำไมต้องใกล้ขนาดนี้ด้วยวะเด สตายุไม่คิดจะถามเล เพราะเลคงทำตามคำสั่งของเดวิดเหมือนเคย สู้ถามตัวต้นคิดเลยดีกว่า อยู่ดีๆก็ย้ายเข้ามาอยู่ คงถูกจับตามองแน่ ทำทีเป็นรู้จักเด็กถิ่นไว้จะได้ไม่ผิดสังเกต เดวิดอธิบาย อยากจะพูดมากกว่านี้ แต่ก็ขี้เกียจ ยังไม่ทันที่เดวิดจะได้พูดอะไรต่อ สตายุก็พูดแทรกขึ้นมาก่อน พอเก็บกวาดบ้านเสร็จ ก็รีบไปเสนอหน้าทำความรู้จักญาติสนิทแกด้วยเล สตายุเน้นคำว่าญาติเป็นพิเศษ เพราะญาติที่ว่าไม่ได้หมายถึงพ่อแม่พี่น้องของเล แต่มันเป็นคำประชดกึ่งๆคำด่ามากกว่า เลพยักหน้าอย่างรับรู้หน้าที่ เขาก็คิดๆเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เขาคงจะต้องไปเตรียมกับหนึ่งฤทัยเสียก่อนว่า อย่าบอกใครเด็ดขาดว่าสตายุคือเฮลเลอร์ โดยเฉพาะกับไหมแพร ในขณะที่เลดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรที่ต้องย้ายมาอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆแคบๆ และสกปรกจนไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบได้ แต่สำหรับเดวิดแล้ว ดูท่าว่าเขาจะไม่ยินดีสักเท่าไหร่ เป็นยังไงล่ะพ่อคนรักความสะอาด สตายุสมน้ำหน้ามือขวาของเขาอยู่ในใจ เขารู้ดีว่าเดวิดแพ้ฝุ่นและเป็นโรคทนกลิ่นเหม็นไม่ค่อยได้ เวลาได้กลิ่นไม่พึงประสงค์ทีไรจะต้องเกิดอาการเหมือนคนแพ้ท้องทุกที ยิ่งพอเห็นสายตาที่เดวิดจ้องมองเห็ดราที่ขึ้นอยู่บนประตูรั้วบ้านแล้วทำท่าเหมือนจะคลื่นไส้ก็ยิ่งสงสาร ลูกพี่อย่างเขาคงต้องให้กำลังใจลูกน้องคนเก่งเสียหน่อย สตายุเดินเข้าไปตบบ่าเดวิดอย่างเห็นใจ ก่อนจะปลอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า สนใจจะไปเก็บขวดขายกับฉันไหมเดวิด หลังจากที่ไหมแพรไม่ต้องไปทำงานที่ผับเฮลบาเทอร์ เธอก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการทำขนมหวานขาย และด้วยความกังวลใจว่าสิ้นเดือนนี้อาจจะไม่มีเงินเพียงพอที่จะใช้หนี้นายเสียงเหนือ มาเฟียเงินกู้ที่มีวิธีการทวงหนี้แบบโหดๆสารพัดรูปแบบ ไหมแพรจึงต้องโหมทำงานหนักมาหลายวันจนร่างกายชักจะไม่ไหว เช้านี้นางสาวไหมแพรจึงขอนอนตื่นสายเอาแรงสักหนึ่งวัน แต่แล้วความตั้งใจของไหมแพรก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงโครมครามปึงปังที่ดังมาจากบ้านใกล้เรือนเคียง เสียงนรกพวกนั้นชัดเจนราวกับว่าต้นกำเนิดมันอยู่ข้างๆหูของไหมแพรนี่เอง โอ๊ยลุงหมึกกับป้าสีทำอะไรแต่เช้าหนูจะนอน ไหมแพรบ่นงึมงำกับหมอนและผ้าห่มสีชมพูหวานแหววทั้งที่ยังหลับตาอยู่ คลืด คาด ปังปัง เฮ้ย ไหมแพรดีดตัวลุกขึ้นจากที่นอนด้วยความตกใจ แต่พอตั้งสติได้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเกิดจากคนทำไม่ใช่ผี ความตกใจกลัวก็กลายเป็นความโมโหง่วงนอนแทน แหม ลุงกับป้าคงคิดว่าแม่หมอนไปขายขนมแล้ว จะทำเสียงดังแค่ไหนก็ได้งั้นสิ ไหมแพรสะบัดผ้าห่มออกจากร่างบาง ก่อนจะเดินกระแทกเท้าตรงไปที่หน้าต่างห้องนอน ฝั่งที่ติดกับบ้านของลุงหมึกและป้าสี ตั้งใจว่าจะเปิดม่านไปทักทายเพื่อนบ้านเหมือนทุกเช้า แต่วันนี้จะแผ่เสียงให้ดังกว่าทุกวัน แกล้งให้แกแสบหูเล่นเสียหน่อย โทษฐานที่มาอ่านมาทำเสียงดัง ขัดขวางความสุขของคนกำลังนอน ลุงหมึก ป้าสีเบาๆหน่อย หนูไหมจะนอน เสียงแหลมของไหมแพรดังนำร่างบางของเธอไปก่อนแล้ว แต่พอเปิดม่านและชะโงกหน้าออกไปปุ๊บ ไหมแพรก็รีบปิดม่านและถอยห่างจากหน้าต่างด้วยความตกใจ ลุงกับป้าแอบไปมีลูกกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ลูกชายตัวโตตั้ง3 คน หลับฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไหมแพรยกมือขึ้นมาจับที่แก้ม แล้วก็รู้สึกได้ถึงไอร้อนที่แผ่ออกมาโดนฝ่ามือ ไม่ได้ฝัน แล้วลุงกับป้าหายไปไหน อย่าบอกนะว่าโดนพวกไอ้เสียงเหนืออุ้มฆ่าไปแล้ว ไหมแพรพยายามเรียกสติกลับมา เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งตกใจกลัว เธอจะต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนบ้านของเธอ และผู้ชาย3คนนั้นเป็นใคร ไหมแพรสูดลมหายใจเข้าปอดเพื่อเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง ก่อนจะค่อยๆแง้มผ้าม่านออกไปดูให้แน่ชัดว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาด สตายุ พี่เล ไหมแพรตาเบิกกว้างยิ่งกว่าเก่า เพราะหลังจากที่วางเดิมพันกันแล้ว ผู้ชายสองคนนั้นก็หายเงียบไปจนไหมแพรคิดว่า พวกเขาคงจะไม่กลับมาวุ่นวายกับเธออีก นายสตายุคงรู้ตัวว่ายังไงก็ต้องแพ้ ก็เลยหายหน้าไป เพราะกลัวว่าเธอจะทวงเงิน500,000 ไม่นึกว่า3วันผ่านไป เขาจะกลับมาอีกครั้ง ไหมแพร นั่นเธอใช่ไหม ไหมแพรยกมือขึ้นมาทับอกด้วยความหวาดหวั่น ยืนพิงขอบหน้าต่างนิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ถึงจะเก่งกล้ายังไง แต่พออยู่ในชุดนอนสีหวานแบบนี้ ความกล้าก็หายแวบไปได้เหมือนกัน เธอเตรียมตัวแพ้เดิมพันได้เลย คนอย่างสตายุไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ได้ยินไหม ไหมแพร หลังจากที่ไหมแพรถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงรบกวนของเพื่อนบ้านคนใหม่ เธอก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดที่รัดกุมที่สุด แล้วก็เตรียมอาวุธไว้ป้องกันตัวเองจากชายไม่น่าไว้ใจทั้ง3คน แต่เธอก็ไม่เห็นวี่แววว่าสตายุและผองเพื่อนจะเข้ามารบกวนอย่างที่คิด จนกระทั่ง3ชั่วโมงผ่านไป แม่หมอนทองเดินนำหนึ่งฤทัย สตายุ เล และผู้ชายแปลกหน้าอีกหนึ่งคนเข้ามาในบ้าน ทั้งแม่ของเธอและแขกที่ไม่ได้รับเชิญเหล่านั้นกำลังคุยกันอย่างสนิทสนม เหมือนคนที่คบหากันมานาน และที่สำคัญที่สุดก็คือ รถเข็นขายขนมของแม่หมอน ถูกมือดีแย่งไปเข็นให้อย่างเอาอกเอาใจ ไหมเอ้ย ไหมแพร หาน้ำหาท่ามาให้หนูนึงกับเพื่อนๆหน่อยลูก บ้าไปแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ไหมแพรยืนอ้าปากค้าง งงเป็นไก่ตาแตก แค่เวลาไม่กี่ชั่วโมง ที่สตายุกับลูกน้องหายไปจากบ้านของลุงกับป้า พวกเขาก็สามารถทำให้แม่และเพื่อนรักของเธอไว้ใจ จนพาเข้าบ้านมาได้ ไหมแพรชักจะหวั่นใจเสียแล้ว แค่จินตนาการว่าตัวเองจะต้องกลายเป็นทาสรับใช้ของไฮโซเฮงซวยอย่างเขา อย่าว่าแต่1ปีเลย แค่1วันก็ทำใจไม่ได้แล้ว ไหมไปหาน้ำมารับแขกสิลูก เพื่อนของหนูอุตส่าห์ไปช่วยแม่ขายของจนหมด แล้วก็เดินมาส่งแม่ถึงบ้าน คงจะหิวน้ำกันแย่แล้ว จริงไหมพ่อยุ พ่อเล พ่อวิทยา แม่หมอนทองหันไปยิ้มกับหนุ่มๆด้วยความเอ็นดู คนแก่คาดไม่ถึงจริงๆว่าหนุ่มสาวสมัยนี้ยังชอบกินขนมไทยๆกันอยู่ แถมจะทำขายเป็นเรื่องเป็นราวอีกต่างหาก แม้จะเสี่ยงต่อการโดนแย่งลูกค้า แต่แม่หมอนทองก็ชื่นใจที่มีเพื่อนร่วมงานอุดมการณ์เดียวกัน แม่ ไหมแพรพูดอะไรไม่ออกจริงๆ ฟังจากสรรพนามที่แม่ของเธอเรียกผู้ชายไม่น่าไว้ใจทั้งสามคนแล้ว มันไม่ใช่แค่เอ็นดูธรรมดาแน่ ไหมไปหยิบน้ำมาเร็วหนึ่งก็หิวนะ หนึ่งฤทัยยิ้มเจือน รู้สึกผิดที่เป็นคนชักศึกเข้าบ้านของเพื่อน แต่ถึงจะรักเพื่อนมากแค่ไหนก็ยังรักชีวิตตัวเองมากกว่า เพราะสตายุขู่เธอไว้ว่าถ้าเธอปากโป้งไปเล่าอะไรให้ไหมแพรฟัง เขาจะไล่เธอออกจากงานและพาลูกน้องมาถล่มบ้านของเธอ แต่ถ้าเธออยู่ข้างเขา เขาจะชดใช้หนี้ที่เธอติดพวกมาเฟียเถื่อนในซอยให้หมด แล้วให้เธอผ่อนใช้โดยไม่คิดดอกเบี้ยและไม่จำกัดเวลา จะใช้กันไปทั้งชาติก็ไม่ว่ากัน ยายหนึ่ง ไหมแพรจ้องหน้าเพื่อน และกำลังจะอ้าปากถามอะไรสักอย่าง หนึ่งฤทัยจึงรีบฉุดแขนเพื่อนเข้าไปในห้องครัวปล่อยให้สามหนุ่มรุมประจบเอาใจแม่หมอนทองกันตามสบาย หนึ่ง แกมีอะไรปิดบังฉัน บอกมาเดี๋ยวนี้ ไหมแพรคาดคั้น หนึ่งฤทัยแกล้งทำหูทวนลม หยิบแก้วน้ำและขวดน้ำจากตู้เย็น ออกมาเตรียมไปให้แขกคนพิเศษ ถ้าแกไม่พูด ฉันจะเลิกคบกับแกจริงๆ ไหมแพรยื่นคำขาด โธ่ไหม แกใจเย็นก่อนสิ ฉันอธิบายได้ แต่มันอธิบายยาก หนึ่งฤทัยกำลังถ่วงเวลาเพื่อแต่งเรื่องโกหกเพื่อนอยู่ในใจ อธิบายมา ไหมแพรยืนกอดอกนิ่ง ดวงตากลมจ้องมองหน้าเพื่อนอย่างเอาเรื่อง คือว่า ฉันแอบชอบเด ฉันแอบชอบพี่วิทยาอยู่ พี่วิทยาคนที่หล่อๆเท่ๆ ตัวสูงๆ เขาเป็นลูกน้องของคุณสตายุ หนึ่งฤทัยแต่งเรื่องขึ้นมาสดๆ แต่มันก็มีความจริงผสมอยู่บ้างเล็กน้อย แต่แกเคยบอกว่าพี่เลจีบแกไม่ใช่เหรอ พี่เลชอบฉัน แต่ฉันชอบ พี่วิทย์ หนึ่งฤทัยชักจะเขินขึ้นมาจริงๆ ที่ต้องพูดว่าชอบเดวิด แก้มของเธอแดงระเรื่อขึ้นมา ไหมแพรจึงเชื่อว่าเป็นความจริง แล้วไงอีก ก็พี่วิทย์เขาขอร้องให้ฉันช่วยลูกพี่เขา ฉันก็แค่ช่วยพามาหาแม่หมอนทองของแกเท่านั้น ที่เหลือพวกเขาจะจัดการกันเอง จริงๆนะ ฉันสาบานได้ หนึ่งฤทัยชูสองนิ้วขึ้นฟ้า เพราะเรื่องนี้เธอไม่ได้โกหก แล้วพวกนั้นทำอะไรกับแม่หมอนของฉัน ไหมแพรเดินวนไปวนมารอบตัวหนึ่งฤทัยราวกับกำลังสอบสวนผู้ต้องสงสัย พวกเขาขอร้องให้แม่หมอนช่วยสอนทำขนม แต่แกไม่ต้องกังวลไปหรอก ถึงแม่หมอนจะสอนเก่ง แต่ถ้าลูกศิษย์ไม่ได้เรื่อง มันก็เท่านั้น ยังไงแกก็ต้องชนะเดิมพันแน่ๆ ได้500,000แน่นอน หนึ่งฤทัยพยายามกลบเกลื่อนความผิด เออ มันก็จริง ว่าแต่ว่าแกรู้เรื่องเดิมพันของฉันได้ยังไง แล้วรู้ละเอียดแค่ไหน ก็รู้ทั้งหมดอะ แล้วระหว่างฉันกับพี่วิทย์ของแก แกจะอยู่ข้างใครหนึ่งฤทัย ไหมแพรพยายามกดดันเพื่อน หนึ่งฤทัยรีบเข้าไปกอดเพื่อนรักอย่างเอาใจ ก็ต้องอยู่ข้างแกดิ ถ้าแกเกิดแพ้ขึ้นมา ฉันยอมเป็นทาสรับใช้คุณสตายุเป็นเพื่อนแกก็ได้นะ พอปรับความเข้าใจกันเสร็จ สองสาวก็นำน้ำดื่มออกมาต้อนรับสามหนุ่มอย่างที่แม่หมอนทองต้องการ ไหมแพรต้องทำเป็นยิ้มต้อนรับเพื่อไม่ให้แม่หมอนสงสัย ส่วนหนึ่งฤทัยก็พยายามทำเป็นกาวใจ ชวนสตายุและแม่หมอนทองคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้เพื่อให้สนิทสนมกันมากขึ้น แต่ไม่ใช่แค่หนึ่งฤทัยที่ทำหน้าที่ได้ดี เลก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีไม่แพ้กัน ป้าหมอนครับ ขนมของป้าหมอนนี่อร่อยอร่อย เกิดมายังไม่เคยกินขนมไทยที่ไหน อร่อยขนาดนี้ ทั้งฝอยทอง ทองหยอด เม็ดขนุน น้ำดอกไม้ โอ้ย อร่อยทุกอย่าง ว่าไหมพี่ยุ เลใช้ข้อศอกสะกิดให้ลูกพี่เอออ ใช่แล้วครับป้าหมอน ปกติแม่ผมทำแต่ขนมฝรั่งให้กิน ไม่ค่อยได้กินขนมไทย พอมากินแล้วก็ไม่อยากกลับกินขนมฝรั่งอีกเลย สตายุทำเสียงอ่อนเสียงหวาน เขาสาบานได้ว่าเกิดมาไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน รู้ถึงไหนอายถึงนั่น อ้าว แล้วตอนนี้แม่ของพ่อยุอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่ย้ายมาอยู่ด้วยกันเหรอ แม่หมอนทองไม่ได้เอะใจว่าคนที่เคยกินแต่ขนมฝรั่งทำไมถึงได้ย้ายมาอยู่ในชุมชนแออัดแห่งนี้ ผมมันไม่เอาไหน ถูกไล่ออกจากบ้านนะครับ ต่อไปนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าจะก่อร่างสร้างตัว จะตั้งใจทำมาหากิน ทำขนมขายแบบป้าหมอน พ่อกับแม่จะได้ภูมิใจนะครับ ไหมแพรนั่งฟังสตายุพูดอย่างไม่เชื่อหู ผู้ชายตัวโตๆกล้ามเป็นมัดๆ ก็แสดงละครเก่ง ยิ่งกว่าตัวอิจฉาในละครน้ำเน่าเสียอีก ไอ้ที่พูดว่าไม่เอาไหนเนี่ยเรื่องจริง ส่วนที่เหลือสตรอเบอรี่ชัดๆ แล้วพ่อยุมีเงินทุนอยู่เท่าไหร่ ถ้าไม่มียืมป้าก่อนไหม สะอึกครับ สตายุบอกได้คำเดียวว่าสะอึก ทั้งๆที่เขาทำทุกอย่างก็เพื่อจะชนะเดิมพันลูกสาวของคุณป้าผู้ใจดี แต่ท่านกลับมีน้ำใจให้เขาอย่างไม่หวังผลตอบแทน ไม่ได้ ห้ามใจอ่อนเด็ดขาด เสียชื่อเฮลเลอร์มาเฟียผู้โหดเหี้ยมหมด เกมต้องไปต่อ ไม่เป็นไรครับป้าหมอน ผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะเก็บขวดขายหาเงินทุน สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คงจะได้ครับ พอสิ้นเสียงเศร้าสร้อยโหยหาความรักความเมตตาของสตายุ ทั้งไหมแพรและหนึ่งฤทัยต่างก็หันมาจ้องหน้าสตายุตาปริบๆ ไม่น่าเชื่อว่าสตายุจะทำไปได้ ด้านเลและเดวิดก็เช่นเดียวกัน พวกเขาก็พอจะเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นกลยุทธ์ในการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เป็นผู้หญิง ก็ต้องใช้วิธีแบบผู้หญิงผู้หญิงนี่แหละ แต่ว่าลูกพี่ของพวกเขาลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าตัวเองน่ะเป็นมาเฟียดาวรุ่งผู้โหดเหี้ยม เจ้าของฉายาเฮลเลอร์ นรกเรียกพี่ ที่กำลังถูกวงการนักเลงและวงการตำรวจจับตามองอยู่ ป่นปี้กันหมดก็คราวนี้ ชื่อเสียงและความโหดเหี้ยมที่สั่งสมมานาน บอกได้คำเดียวว่า พัง